อ่านออกได้ไงฉันอ่านไม่ออกเลยปากนิดเดียว
มันตอบว่าอะไรพี่ก็วางได้เลย นะคะคำถามแรกเขาบอกว่า บุหรี่ไฟฟ้าคืออะไร เราก็ดูซิ
บุหรี่ไฟฟ้าคืออะไ
มันคืออะไรอ่ะ
มีคำตอบไหม
ร
เหลี่ยม
พอเราเจอคำตอบเราก็วางเลย
เออเขาถามว่า
ดูไม่รู้เลยมองไม่เห็นเนาะ ไหนล่ะ
บุหรี่ไฟฟ้า
ยาสูบรูปแบบใหม่
โอ้โหแล้วตัวมันใหญ่จัง
เอานั่งนี่มานั่งคู่กับแม่นี่
ไอ้ว่าคืออะไร
บุหรี่ไฟฟ้าคืออะไรคำตอบ
นี่มา
เรียกไอ้น้ำให้กูหน่อยหนูเรียกแผ่นนี้นะ
อ่ะก็น่าจะ
เรื่องพี่หนาว
เออเรียกมาเดี๋ยวฉันจะพา
เป็นอันนี้
อย่างนี้ใช่ไหม
ไป
อ่ะก็วาง
บุหรี่ไฟฟ้าคืออะไรลองอ่านคำตอบสิคะ
อืม ดูซิอันไหนคือคำตอบ
มันตอบตรงไหนเนี่ย
ครูเฉลยไปพร้อมเลยนะ
จ้า
บุหรี่ไฟฟ้าคือ ผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่
เย่
เอ
ใครมีก็วางใครไม่มี
อ
ใช่ไหม
ก็ผ่านไป เพราะว่ามันจะไม่มี
ไหนวะ
เอาเก้าอี้มานั่ง
เหมือนกันทุกใบ
เพราะตาแม่ไม่เห็นมันเนี่ยอ่านยังไม่รู้เลยเนี่ย
เจอไหม
แต่ละใบอาจจะไม่เหมือนกัน
ผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่
อ่า
มีไหม
บางคนก็ไม่มีนะคะ บางแผ่นก็ไม่มี
อ่า อันนี้มี อันนี้ก็วาง
มีไหม
ไม่มีนะเนี่ยอย่างนี้มี
ไม่
น้อย
วางเลยใช่ไหมคะ
เออนี่ไง เราเราตอบถูก
อ่านไม่ออกรู้สึกว่าเป็นยาสูบอันนี้อันนี้นี่นี่
มันก็จะเป็นรูป คำตอบก็คือมันจะเป็นรูปเหมือนรูปบุหรี่ไฟฟ้าเป็นแท่ง
อาจารย์ให้ให้พี่น้
ผลิตภัณฑ์ยาสูบนิวนิวที่มันมีนิวมันมีนิวอยู่ข้างบนอ่ะ
ๆ พี่วิทยาดูฝั่งนู้นได้ได้ไหม
มันมีนิวนิวอะนิวตรง
ได้เจอไหมเจอยัง
มีไหมใช่ไหม บางบางแผ่นก็ไม่มีนะคะ
บางแผ่นก็ไม่มี อันนี้ นี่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 
โอเค โอเคมีแล้วนะ
อืม
มีแล้วนะ
เชี่ยง
โอเค
ยังไม่หันยังไม่หัน
ต่อไปข้อสองเหตุผลสำคัญที่สุดที่คนเลือกที่จะสูบบุหรี่ไฟฟ้าคือ เหตุผลสำคัญที่สุดที่คนเลือกสูบบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไรคะ
เหตุผลสำคัญที่สุด
ก็คือ
ก็มาดูซิ
การปรุงแต่งกลิ่นรสที่จูงใจให้สูบ
การปรุงแต่งใหม่
การ
ใช่ไหม
ไหน
มีไหมใครมีคำว่าการปรุงแต่ง
การแต่งปรุงปรุงแต่งปรุง
การปรุงแต่ง
อ่านไม่ออก
เจอไหมการปรุงแต่ง
โทรศัพท์มาขยาย
ไม่ได้แล้วแม่
การปรุง
มีไหม
นี่ไงการปรุงแต่งอย่างนี้
ไหนวะ
ถูกต้องเก่งมาก
อ่าว
เนี่ย
การปรุงแต่งไหม
าง
เนี่ย
ไม่ใช่
ใช่ป่ะสาย
นี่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 
อื้อหือไปดูแน่ไม่เห็น
ไหนไหนตาดู
อาจารย์ต้องช่วยดูด้วย เพราะนักเรียนไม่ได้เราไม่ได้บิงโกแน่
ตาไม่เห็น โอ้ยตา
ต้องแนวต้องแนวนี้
ใช่
ใช่ป่ะ
อ่ะต่อไปก่อนมีไหมอ่ะมีไหม
ตัวมันเล็ก
นี่
ใช่ป่ะ
นี่การปรุงแต่ง
ใช่หรือเปล่า
เป็นรูปแก้ว
นี่ไง
เป็นรูปแก้วสีเหลืองๆ มีหลอดอ่ะเออการปรุงแต่ง
อ้าวอันนี้ การปรุงแต่งกลิ่นรสชาติ
ตอนนี้ก็จัดกระจายอยู่นะคะไม่เรียงโอเค
เราต้องอ่านอ่านอ่านหนังสือนะ
แก้วสีเหลือง
นี่ก็เลื่อนกันแบบนี้ถูกแล้วใช่ไหม
เขาบอกแก้วสีเหลืองอันนี้
เดี๋ยวครูก็เฉลยไปพร้อมมันไม่หนาตัวมันเล็ก
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้ก็การปรุงแต่งเหมือนกันแต่คนละอย่างกันเนาะ
อ๋อ
กลไก
นี่ถั่วนี่ถั่ว
ข้อสามแล้วนะเบี้ยที่สาม
กินรสชาติไป
ไม่ใช่ใส่เฉพาะอันนี้
แล้วนะ
รสชาติไม่เอามีสารปรุง
นะ
มียัง
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
กลไ
อันนี้เมื่อกี้
ไม่ไม่
ก
ครูพูด
เจอยัง
ยาสูบอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เออ นี่
ไม่ได้แล้วเรา
เพิ่งสองข้อ
เฮ้ยนี่ไงการเฉลยก็
เราไม่ได้ละเพราะ
มัน
คือสารปรุงแต่งอันนี้
มันไปไม่แนวไม่ใช่แนวละ
หนูมาวางตรงนี้
เออใช่ มันไม่ใช่แนว
เออโอเค
ไม่ใช่แนวละ
โอเค ของพี่วิทยามีไหม
มีครับ
โอเค
พอมันใช้ขยายนะ
ข้อสามแล้วนะ กลไกการทำงานของบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอย่างไร กลไกมันก็คือ ใช้แบตเตอรี่ทำให้เกิดความร้อน
ยังไง
เพื่อระเหยน้ำยาในบุหรี่ไฟฟ้าโดยไม่มีการเผาไหม้
แบตเตอรี่อันไหนวะ มีไหมมีแบตไหม
มันจะมีรูปร่างเหมือนประหลอดอะค่ะคำตอบอะ
ปลาหลอก
คล้ายๆประหลอด
กลไกการทำงานของบุหรี่ไฟฟ้าก็คือใช้แบตเตอรี่ที่ทำให้เกิดความร้อน
นี่ ใช้แบตเตอรี่
ใช่ไหมอันนี้ถูกป่ะ
เป็นเป็นรูปประหลอด
โอเคเป็นรูปเหมือนแท่งๆประหลอดอันนั้นน่ะ ตรงนั้นสีฟ้า จิ้ม no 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 ขึ้นมาอีก
เป็นรูปแท่งๆ
นี่ป่ะ
เป็นรูปแท่งๆอ่านั่นแหละใช่
เออเป็นรูปเป็นขวดไฟฟ้า
ตามันไม่เห็นเลย
แว่นช่วยไม่ได้เลย
แว่นช่วยไม่ได้
ไม่อ่านไงดันไปอ่านอย่างอื่น
โอเค
อืม
นี่นี่นี่ไปนี่นี่
มีนะ
ใช่นี่
ตัวนิด
นี่
ไม่ได้แนว
ต่อไป ข้อสี่
ไม่ได้ บอก
ไม่ได้แนว
สารใดในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เสพติด ก็คือสารนิโคติน จะเป็นจะเป็นหลอดสี
นี่
สาร
จะเป็นถ้วย
นี่ไง
นิโคตินใช
นี่นี่
นี่ไง
ขวดแก้ว
่
ขวดแก้วน้ำยาสีฟ้าฟ้าๆค่ะ
นี่นี่โคตีนนี่นี่
นิโคติน
นิโคตินเจอยังนออีนี้คอโอโค
เจอแล้วฮะ
ใช่
สารอันตรายเนาะที่ทำให้เราติดบุหรี่ก็คือเขาเรียกว่า
อันนี้มันคือกัญชานี่ป่ะ
มันไม่ได้ตรงกันเลย
นิโคติน
กัญชาป่ะล่ะ
ที่มันจะรูปร่างมันเป็นขวดสีฟ้าๆ
ใช่ใบกัญชาไหมไม่ใช่เหรอ
โอเค
เออได้แล้ว
ไม่ใช่
ต่อไปข้อห้า
กระชาย กระชายแห้ง
ใกล้ยางใกล้เรียงยางใกล้บิงโกยาง
กระชายสดสีเขียว
ไม่โกเลย
ไม่ไปคนละที่คนละทางเลย
คนละแนว
สารเคมีใดที่เป็นตัวทำลาย ในผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารและยา แต่มีอันตรายเมื่อถูกทำให้ระเหยในบุหรี่ไฟฟ้าเขาเรียกว่าโพโลลีนไกลคอสจะเป็นขวดน้ำขาวๆ
อืม
นี่
ไหนวะ
โพโลอ่าใช่
นี่ นี่
ไหนนะ
ดูฝั่งนู้นด้วย
ขวดน้ำขาว
ดูฝั่งนี้
กดขาว
พี่วิทยาดูป้า
ๆขวดน้ำ
นี่นี่นี่
ฝั่งนู้นด้วย
ขาวๆ ใช
ๆกดข้าวมีชามแก้ว มี่ชามแก้วอะ
นี่
ไม่โกงเลย
ได้ชามแก้ว
นี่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 
กระจายหมดแล้ว
ไม่โกงเลย
ผมไม่ได้เลยสักอย่าง
ไม่ได้แนว
ไม่ได้แนวสักแนวไม่ได้แนว
ต่อไป ข้อหก
ฉันหมดแล้ว
ไป
อ้าว
เอาใหม่เลยเอาใหม่
ฉันหมดแล้วห้า
อารมณ์หมดเลยอารมณ์
ห้า
จำได้ไหมจำได้ไหม
ปิว
ห้าอันฉันหมดแล้วน่ะ
โอเค เอาใหม่ เอาเพิ่ม
ไม่ไม่เบียร์ไม่มี
อ่าหยิบ ระวังนะลมพัด ปิวแล้วนะปิวแล้วนะ
หลังๆฮะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่พอเอาเหรียญวางได้
เราเรียงตรงแต่เราไม่ได้เลยมันไม่ได้บิงโกเลย
ในเมื่อกี้ของเราอันไหนมานี่
นี่มานี่มันต้องนี่นี่นี่
แม่จำได้ไหม
ปลาจำไม่ได้นี่
โอเค อันนี้
นี่แล้วก็ไอ้นี่สี
อันนี้
ไม่โกงใครวะ
ฟ้า
ไม่อยากได้บ้านเหรอ
ไม่ได้เลื่อนเลย
โอเค ไม่อยากได้บ้าน
เนี่ยไม่ได้ทองอะ
เออ
แล้วนี่จะไปนอนโรงพยาบาลแล้ว
ต่อไป เออเดี๋ยวให้ปาช่วยดู
หมอนัดยัง
ยี่ห้า
บุหรี่
อ่า
เขาไม่ให้ไปไหนแล้ว
ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้านะ เป็นอุปกรณ์ส่งนิโคตินเข้าสู่ร่างกายในรูปแบบใดก็คือละอองลอย มันจะมีรูปเหมือนมีเด็กใส่เสื้อสีเขียวๆแล้วก็มีละออง
ละอองลอย
นี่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 
อยู่บนหัวมัน
นี่ไงนี่ไงใช่ป่ะ
มีไหมเด็กใส่เสื้อเขียวๆเอาวะ
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่
เอาเก่งมาก
ก็เนี่ยเด็กใส่เสื้อเขียวอ๋ออันนี้อันนี้
ละอองลอยนะ
นี่ต้อง
เออ
เจอไหม
ละอองลอยนี่จ้ะจ้ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจอเปล่า
อันนี้ก็เขียวนี่ก็เขียว
เด็กใส่เสื้อสีเขียว
ใช่ป่ะไอ้บานๆเนี่ย
มันบะ
ใช่
ใช่ มันมีเด็กใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็มีเหมือนเมฆอยู่บน
เด็กเสื้อเขียวอะเด็กตัวเล็ก
อันนี้ตัวใหญ่ไม่ใช่อะตัว
หัวเด็ก
ๆเด็กตัวเล็ก
เขียวเนี่ย
เราตัวเล็กอะรอบแรกไม่ได้แล้วนะ
ได้ยัง ยังไม่ยังไม่บิงเหรอดูคำถามจะหมดแล้วนะ
แต่เอาสีเขียวเมื่อกี้มัน มีสี
ใกล้แล้วแนวนี้เราใกล้แล้ว
สารปรุงแต่งกลิ่นใด
ไอ้นี่เมื่อกี้มันมีสีเขียว
สารปรุงแต่งกลิ่นใดในบุหรี่ไฟฟ้าที่มีอันตรายมากที่สุด
นี่ไงเราลอย
สารปรุงแต่งอบเชยและเชอรี่ เป็นรูปอบเชยและเชอรี่
โอเคนี่
ดูด้วยนะ
เชอและเชอรี่
ตัวเองบิงยัง
นี่ป่ะ ใช่ไหม
ยังยังต้องได้แถวนี้
ยังไม่บินค่ะ
อบเชยและเชอ
ยังไม่บิน
ดู
รี่
ค่ะเหลืออีกสองบินค่ะ
ด้วยนะ บางคนบิงแล้ว
จะได้
แต่ถ้าเราเลื่อนลงมาได้มันก็บิน
ไม่ได้ค่ะ
สองเฮ้ย
ใครใกล้แล้ว ใครใกล้แล้ว
นี่มีสอง
ใครเหลืออีกสองตัวจะบิงแล้ว
แม่
เหลืออีกสอง
โอเค ใครเหลืออีกตัวเดียว
เราเหลือตัวเดียว
ทางนี้แล้วก็สอง
อ่าแกเลือกตัวเดียวแกก็บอกมาสิ
นี่แนวนี้เราก็สอง
ดูตัวเดียวยังอย่าขี้โกงครูนะ
แนวนี้ก็สอง
อ่า
เออ
อ่าต่อไปตัวนี้ต้องบิงแล้ว สารนิโคตินในบุหรี่บุหรี่สารนิโคตินนะคะ มีอยู่ทั้งในบุหรี่ปกติและบุหรี่ไฟฟ้านะ มีผลต่อการหลั่งสารโดโปมีนอย่างไร
โอ้โห
เพิ่มการหลั่งสาร เพิ่มการหลั่งสารโดปามีน
โด ข้าวเปล่าวะ
เห่าข้างบนมันไม่ตกตัว
เป็นรูปสมองอะค่ะเป็นรูปสมองสีเหลือง
ลูกสมองอืม
สมองสีเหลือง
ๆอ่านั่นแหละโป๊ะเลย เป็นรูปสมองสีเหลืองๆใช่ใช่เป็นรูปสมองสี
ๆนี่
เดี๋ยว
ไกลแล้วไกลแล้ว
เหลือง
เหลือ
มันก็
ไกลแล้ว
อีกอัน
ซ่องอยู่นะ
ๆใครเหลือสอง
สอง
ใครเหลือหนึ่งเร็วสู้
นี่เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เอะมีคู่แข่งแล้ว
เชื่อ๊ใจได้แบบวะน่ะ
มีคู่แข่ง
อ้าวข้อนี้ต้องบิงแล้วนะ สารนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดผลต่อร่างกายอย่างไร อ่านดูดูก่อนครูยังไม่เฉลย ให้ตอบ สารนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดผลต่อร่างกายอย่างไร
ผลต่อร่างกายอย่างไร
สารปรุงแต่งกลิ่น
ไม่ใช่
รสที่จูงใจให้สูบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ปอดอักเสบ
ไม่ใช่เหรอ
อักเสบ
ฮะ
ปอดอักเสบ
สูบไม่เสพใช่
ตอบ เพิ่มความดันโลหิตและเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจเป็นรูปหัวใจแดงๆอะค่ะ
ปอด เพิ่ม อันนี้
นี่อ่ะ
มีไหม
มีค่ะ โอ้โหไม่ได้
ไหนรูปหัวใจ
ต้องต้องต้อง
ตัวเดียว
ไม่ใช่
ไม่บิงโก้
ต้อง
ข้างบนข้าง
เลย
มีสิบอันต้องมีสิบอัน
บน อ่ารูปหัวใจ
ไม่ได้อันนี้
ได้บิงโกแน่ได้
แดงๆโอเค
จะไปเอาปอด
ได้ไป
เฮ้ยของแม่ก็จะกระจาย ได้ยัง
จายหมดแล้วไม่มีไม่ยอม
ไม่ได้
โอ้ทันไหมเอา
เต็มสักที กระจายหมด
อ่า ต่อไปข้อสิบ
ไม่ได้เรื่องงานนี้ไม่ได้บ้าน
ควันบุหรี่มือสอง ควันบุหรี่มือสองของบุหรี่ไฟฟ้า มีสารพิษใด เข้มข้นมากกว่าในควันของบุหรี่มวนธรรมดา ที่มีสารมากคือฟอร์มาลดีไฮด์ฟอร์มาลดีไฮด์เป็นขวด
ไม่รู้จัก
เป็นขวดฟ้าฟ้าๆน้ำเหลืองเหลืองๆอ่า
นี่ฟอร์มาลีไฮ ฟอร์มาลีไฮ
มียังมันต้อง
ไปคนละทิศคนละ
ไม่มี
ใช้
ทางเลย
เลยเนี่ย
ค่ะ
อ้าวบิงโกแล้ว
ใบเนี่ย
โอ้
จริงเปล่า
เก่งมาก
โอ้โห เออได้ใบ
เอามาตรวจดิปอมาตรวจ
เออเออ
ถูกป่ะ
ถูกสิ
อ๋อเออแถวกลาง
มันได้ใบนี่ไงเรา
มาดูดิมาตรวจดิ
บิงโก
แล้วจะเลือก
เก่งมาก
จะปิวไปนั่นเรากระจายหมดหมด
มันอยู่ที่คนเลือกไป
ไม่ไม่ใช่
มันไป
มาตรวจสอบ
มันอยู่ที่มันอยู่ที่ใบ
ตรงอ่ะ
มาตรวจสอบ
อันนี้มันอยู่ที่ใบ
อยู่ที่ใบที่ว่า
มันอยู่ที่ใบ
มันอยู่ที่ใบ
เราดวงดีจับได้
ใช่ใช่ใช่
จับได้
ใบเอง
ใช่
แล้วเขาอ่านก็พอดีข้อมูลก็
อ่ะ สรุปอยู่ที่ดวง
เชื่อใจได้ไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
ตรง
อยู่ที่ดวง
อยู่ที่ดวงอยู่ที่ดวง
เชื่อใจได้ปะ
อ่ะไม่รู้
ไม่ต้องตรวจสอบ
เมื่อเราแทงห้วยแล้ว
ตรวจสอบตรวจสอบ
ตรวจสอบสิ
อ้าว อบเชยแต่งกลิ่นเชอรี่มีไหม
เออเขาได้แล้วเรียงกันเลย เออคนเรียงมา
เพื่อนๆ อบเชยแต่งกลิ่นเชอรี่มีไหม
มี
นิโคตินมีไหม
มีมะม่วง
ม
ขวดฟ้าฟ้า
ี
มี
แล้วก็โพไพโพลีนขวดขาวๆ อ่างกระมังขาวๆ มีไหม
มี
แล้วก็ฟอร์มาลดีไฮด์ที่มันเป็นขวดฟ้าๆน้ำเหลืองๆ มีไหมคะ
ม
แล้วก็ละละอองลอยมีไหมเขียวๆ
ี
แล้วมีเมฆลอย โอ้เก่ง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 อ่ะรับรางวัลเดี๋ยวรางวัลไปให้
มามาเลย
คน
สองคน
เอาเร็วถ่ายรูปหน่อยได้รางวัลแล้ว
รับรางวัล
สองคน
ก็บอกอยู่ไหน
แบ่งกัน
สองคนแล้วฝากเดี๋ยวก่อนจะได้ฝากคนหนึ่ง
เอ้ยแล้วก็ นั่นเอาใส่มะม่วงหนึบเลย
ตัวนี้เอาฝาไป
อ่า
เออ เอามะม่วงหนึบไป
อันนี้มีสองอัน ใครเอาอันไหน
ไอ้จิ้วตัวเล็กเอาอันเล็กไป
แน
เออ ฉลาด
่
เอาตัวใหญ่ก็ได้เอาไป
ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเรียบเรียบก่อนจะถ่ายรูปแล้ว
อ่า หนึ่งอัน
เอาเรียบถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ช่างภาพอยู่ไหนเพื่อนช่างภาพอยู่นู่น
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว
ยิ้มหน่อยจ้า
เราน้อยใจเรากลับบ้านเราไม่ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นใหม่ พรุ่งนี้เป็นคิวของเรา
เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยจ้า
อ่ะเก็บของ
เอาไปอันนี้ไปก็ได้
เอาแกเอาไปเอาไปเอาไป
เอาไปเถอะอ่ะมา
ตัวเล็กเอาเล็ก
อายุน้ำมาโทรศัพท์
นี่ถ้าถ้าตีกันเอาเอามานี่
ไม่เป็นไร
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ใส่มะม่วงหนึบเลย
อ่ะเก็บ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 